สวัสดีครับ สวัสดีชาวมหัศจรรย์ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงาน We Are Happy และในวันนี้เราก็ได้อยู่กับครอบครัวมหัศจรรย์ สาม ดี ของจังหวัดเพชรบุรี วันนี้ครอบครัว สาม ดี จะมีกิจกรรมอะไรมาทำกันนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลย กิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้คือกิจกรรมสร้างสรรค์ และกำหนดกติการ่วมกันของชุมชน ที่เป็นมติเรื่องการจัดสภาพแวดล้อมแบบ สาม ดี เพื่อเด็กปฐมวัยรวมถึงเด็กๆในชุมชน โดยมีผู้เข้าร่วมคือ อสม คุณครู ผู้นำชุมชน และผู้ปกครอง แต่ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือ เด็กๆปฐมวัยของเรานั่นเอง กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้คือ ถุงมือมหัศจรรย์ โดยถุงมือมหัศจรรย์นี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของเด็กและผู้ปกครอง ซึ่งเด็กและผู้ปกครองช่วยกันวาดรูประบายสี และตัดรูปภาพดังกล่าวนำมาติดที่ถุงกระดาษ และจะเกิดเป็นถุงมือมหัศจรรย์ ซึ่งกิจกรรมนี้สามารถทำได้ง่ายแต่มีประโยชน์มากมาย เพราะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเด็กและผู้ปกครองได้มากขึ้น รวมทั้งยังช่วยการพัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็ก และการใช้ระบบประสาทความสัมพันธ์ระหว่างตาและมือจากการตัดกระดาษ อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างจินตนาการให้แก่เด็กๆ จากการเล่นบทบาทสมมุติจากการเล่นถุงมือมหัศจรรย์ และนอกจากนี้ในกิจกรรมยังมีการกำหนดกติกาชุมชน เพื่อการดูแลเด็กปฐมวัย โดยมีอสม ผู้นำชุมชนและผู้ปกครองร่วมกันตั้งกติกาขึ้นมา ซึ่งได้กติกาดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีมุมเล่นหนึ่งมุมในบ้าน สอง มีมุมการเรียนรู้หนึ่งมุมในบ้าน สาม กำหนดเวลาในการเล่นมือถือ สี่ สร้างข้อตกลงในการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ งดขนมกรุบกรอบ ห้า ครอบครัวควรส่งเสริมการพัฒนาการโดยชวนลูกคุย เล่นกับลูก อ่านกับลูก ชวนลูกทำ พาลูกเที่ยว หก ชุมชนร่วมพัฒนาดูแลเด็กให้เป็นพลเมืองเด็กที่ดี และนอกจากนี้คุณครูได้แจกอุปกรณ์การเรียนรู้ให้แก่เด็กๆ เพื่อนำไปจัดเป็นมุมการเรียนรู้ที่บ้าน เดี๋ยวเรามาฟังความเห็นจากคุณครูบ้างครับ ว่าวันนี้คุณครูรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะครูอ้วนจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้เราจัดกิจกรรมเอ่อครอบครัว สาม ดี ของเรานะคะ โดยเชิญอสม ผู้ใหญ่ผู้นำผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่เราทำพื้นที่นะคะ หมู่แปดแล้วก็ผู้ช่วยอสมเอ่อครอบครัว สาม ดี ทั้ง สิบ ครอบครัว แล้วก็เอ่อตอนเนี้ยเอ่อเพิ่มมาเป็น สิบสอง ครอบครัว กิจกรรมที่เราทำวันนี้เราก็ตั้งกติกาชุมชนนะคะ ซึ่งได้ทั้งของผู้ปกครองด้วยแล้วก็ของของชุมชนที่ที่เรา เอ่อเชิญมาวันนี้ แล้วกิจกรรมครั้งต่อไปเราก็จะเอาเด็กนะคะนำเด็กกับครอบครัวเนี่ยมาลงสู่พื้นที่กิจกรรมที่ครูจะเป็นผู้ให้ นะคะเอ่อหนึ่งเดือนจะจัดทั้งสองสัปดาห์ หลังจากนั้นก็วางโครงการคร่าวๆว่ากิจกรรมที่เราจะเปิดตัวของปิดโครงการน่ะทางท่านเอ่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่านแนะนำให้เราเปิดร่วมกับบ้านวิชาการ แต่เอาบูรณาการเอาเอาของดีของเรา สาม ดี ของเราไปด้วยวันนั้นนะคะ เราจะจัดที่วัดนะคะ ซึ่งซึ่งเขาจะเอ่อมีการ แจ้งเราให้ทราบอีกทีนึงค่ะ วันนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จคือได้กติกาชุมชน ได้ความร่วมมือของชุมชนและเออหรือขอเพิ่มเติมนะคะ คือของเราเนี่ยมีมุมมีมุมมุม สาม ดี คือมุมที่ให้ผู้ปกครองอ่ะได้ได้เอาไปจัดเป็นมุมไว้โดยทางโครงการเรามีตะกร้า มีสื่อ มีเครื่องเล่น แล้วก็มีกระดานขีดเขียนให้เด็ก ซึ่งเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของเด็กๆมากค่ะ ก็ฝากฝากโครงการนี้ไว้ด้วย ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับ กิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ สนุกกันมากเลยนะครับ ถ้าหากท่านไหนนะครับ สนใจที่อยากจะร่วมงานตลาดนัดชุมชน สาม ดี ของจังหวัดเพชรบุรี สามารถไปร่วมงานได้ที่อบต.หนองกระปุก อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ ในงานก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมากมายนะครับ สามารถเข้าไปร่วมงานกันได้นะครับ มากันเยอะๆนะครับ ถ้าหากดูแล้วชอบใจชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่อง YouTube มหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์นะครับ และแฟนเพจมหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ